สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายน ราคาทองคำเมื่อวานยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ขึ้นไปแรงทีเดียวขึ้นไปแตะ 2,658 ดอลลาร์ แต่ในที่สุดก็มีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดเมื่อคืน 2,635 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเพียง 3 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง Dollar Index นะคะ 106.87 เหลือ 106.28 ตัวเลข GDP สหรัฐไตรมาส 3 ไม่ค่อยมีผลกับทองคำ เพราะว่าตัวเลขก็ออกมาตามที่คาดการไว้ขยายตัว 2.8% เท่ากับที่คาดการไว้แล้วก็เท่ากับที่เปิดเผยครั้งแรกด้วย ปัจจัยลบมี 2 ปัจจัยนะคะ 1 เงินเฟ้อเป้าหมายที่เฟดใช้ดูก็คือดัชนีราคา PCE พื้นฐานเดือนตุลาคม ถ้าเทียบรายเดือนเนี่ย ก็คง อาจจะเท่าเดิมนะคะ เพิ่มขึ้น 0.3% เท่ากับคาดการไว้แล้วก็เท่ากับเดือนก่อน แต่ว่าที่เร่งตัวสูงขึ้นคือเทียบรายปี ตัวเลขเพิ่มขึ้น 2.8% ค่ะ เท่ากับที่ตลาดคาดการไว้ แต่ดูแล้วนะคะเดือนกันยายนอยู่ 2.7% ก็มีการเร่งตัวสูงขึ้นก็ทำให้ตลาดมีความกังวลแล้วว่าเงินเฟ้อสูงขึ้น อาจจะทำให้เฟดชะลอการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าค่ะ ส่วนปัจจัยลบอันที่ 2 ก็คือฮ่องกงมีการรายงานว่า จีนเนี่ยมีการนำเข้าทองคำผ่านฮ่องกงเดือนตุลาคม ลดลง 4.6% จากเดือนก่อนนะคะ และถ้าเกิดเทียบ ช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยค่ะลดลงถึง 43% ตรงนี้เป็นผลจากความต้องการทองคำจากเครื่องประดับที่ลดลงนะคะมีการรายงานว่าผู้ค้าปลีกเครื่องประดับรายใหญ่สุด นะคะ ต้องบอกว่ารายได้ครึ่งปีแรกนะคะที่สิ้นสุดเดือนกันยายนเนี่ยลดลงตั้ง 20% นะคะก็ถือว่าลดลงมากเลยตั้งแต่ปี 2016 ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยอาจจะอ่อนแอลงนะคะปัจจัยลบ ส่วนกองทุน SPDR ขายทองคำออกมาเล็กน้อยค่ะเมื่อวานนี้ 0.86 ตัน สำหรับวันนี้ตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการเนื่องจากเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะแล้ววันศุกร์ก็จะเปิดทำการครึ่งวัน นะคะเป็นเทศกาล บางบอกว่า Black Friday นะคะบางท่านอาจจะบอกเป็นวันขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าก็ Black Friday ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคสหรัฐอเมริกากันนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าไซด์เวย์นะคะดูแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามาเท่าไหร่ แนวรับ 2,620 ดอลลาร์ 2,600 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 2,650 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นได้ 2,660 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานผันผวนนะคะปรับเปลี่ยนถึง 16 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 43,350 บาท เพิ่มขึ้น 150 บาทค่ะ แนวรับ 43,000 บาทถ้วน 42,800 บาท แนวต้าน 43,250 บาท และ 43,350 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ trading ตามกรอบระยะสั้นได้ 2,620 ถึง 2,650 ดอลลาร์ Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,620 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,600 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,630 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,610 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็แข็งค่าขึ้น 24 สตางค์ อยู่ประมาณ 34 บาท 40 สตางค์นะเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แนวรับ 34 บาท 40 สตางค์ แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 80 สตางค์ค่ะ USD Future แนวรับแนวต้านเท่ากับเงินบาทค่ะ trading ตามกรอบได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ